เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผม Amonkung นะครับ วันนี้จะมาเกม Case Animatronic ก็น่าจะรู้จักกันแล้วนะ เพราะว่ามันมียูทูบเบอร์หลายท่านเล่น โอเคจะย้อนความทรงจำของเกมแนวสยองขวัญนะครับผมนะ เป็นว่าเราน่าจะเล่นใหม่นะครับ เพราะว่าเพื่อท่านผู้ชมนั่นแหละนะ ใช่ เราต้อง ใช่ เราต้องการเริ่มต้นใหม่
<sighs> Looks like I fell asleep. It's almost midnight.
เดี๋ยวเราไป
What is it? Strange.
ผมข้ามได้หรือ
No one else should be here.
เปล่าเนี่ย เพราะว่า
I'll go check.
ทุกคนน่าจะรู้เนื้อเรื่องกันอยู่แล้ว นั่นแหละนะ อ้าว อ้าว อ๋อ จริงๆมันมีกดข้ามได้นะ อ้าว เออ ช่างมันเถอะ
<sighs> What a terrible dream! It is midnight already.
แกฝัน น่ากลัวมาก
Time to go home.
เที่ยงคืนแล้ว น่าจะ
Night call. Let's hope nothing's serious.
ใส่ท้ายเพราะว่าจะไม่ต้องออกไป
Hello, Bishop. Marvelous night, isn't it?
เอ๊ะ เราชื่อคนชื่อบิชอปใช่ไหม
I'm sure you don't remember me. A lot of time has passed since our last meeting. How do you like the new surveillance system?
มีเสียงรบกวน ก็ต้องขออภัยด้วยนะ คื อ
One day, you took everything I had,
นกมันชอบร้องอ่ะ
and now it's time to pay. In this building, there are some echoes of the past. Try to collect them so we can see who you really are.
ใช่ใช่แน่มาก
What a psycho! What happened with the lights? Is this some kind of deja vu?
ใช่แล้ว มันไม่เคยเหตุการณ์ นี้มาก่อนเลย
Um, I should go check out the fuse box in the control room.
เอาล่ะ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ฉันนำเสนอต่อเอมม่า ฉันจะจดจำวันนี้ไปตลอดระยะเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตของฉัน เริ่มต้นฤดูร้อนและการเปิดตัว Animatronic แบบเคลื่อนที่ที่สามารถเสิร์ฟพิซซ่าให้เด็กๆ รวมทั้งฉันได้เพิ่มระบบควบคุมระยะไกลสำหรับเหตุฉุกเฉินในกรณีที่มีบางสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ฉันพบชิ้นส่วนอะไหล่จากชุดหนึ่งในเจ้า Animatronic รุ่นเก่า มันขึ้นสนิมแต่ยังคงทำงานได้อยู่ แล้วก็บลาบลาบลา ไว้ค่อยมาอ่านเนื้อเรื่องให้ฟังแล้วกัน ผมพยายามจะเก็บทุกโน้ตเท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับ เพราะว่าท่านผู้ชมจะได้รู้เนื้อเรื่องด้วย จริงๆนะไปดูคนอื่นก็ได้นี่นาเนื้อเรื่อง เอาล่ะ ตรงนี้มีโน้ตอยู่หนึ่งใบ โอเค จากที่แพทย์ระบุ จอห์น บิชอป เจ้าหน้าที่ตำรวจ พยายามเข้าเยี่ยมสกอตผู้ได้รับบาดเจ็บที่หอป่วย เมื่อไม่นานมานี้เขาฟื้นจากอาการโคม่าและเกือบเอาชีวิตไม่รอด อืม อืม ปฏิเสธ อืม ก็ไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวยังไงกับเรา โอเค เปิดได้ จริงๆนะผมก็พอจำทางได้ เพราะว่าผมเล่นไป เสียงอะไรอะ ผมเล่นไปได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละ ก็น่าจะไหว กินบีบนะ
Well, I need to find the electrical panel.
โอเค ไม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้ ไม่มี ไม่มี โอเค เราเจอโน้ตอีกฉบับแล้ว หวังว่ามันคงจะน้อยนะ หัวหน้าชั้นของเรามอบหมายงานให้กับเราทุกคนต้องวาดวัตถุหรือตัวละครพิลึกพิลึกสำหรับวันฮาโลวีน เขาพูดว่าเธออยากให้กลุ่มของเราโดดเด่นในงานแสดงนิทรรศการที่กำลังจะมาถึง ฉันจำ Animatronic เหล่านั้นที่ร้านพิซซ่าได้ขึ้นมาทันที และลงมือวาด พวกมันห่างไกลจากความปกติ ใช่ มันห่างไกลจากความปกติมากเลย
That's better. Now I need to turn on the second fuse box.
โอเค ตอนนี้ต้องไปเปิดแผงไฟที่สอง
Holy shit!
เดี๋ยว มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น อ่า แย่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  เรารับจากที่ไกลๆได้ไหม กลัวมันจะมีอะไรโผล่มาอีก
Well, starting to remember? How do you like my gift?
เจ้าชอบของขวัญของฉันไหม
Like it?
ถูกใจ ไหมฉันชอบเล่นมาก
Like it? It loves, loves to play.
ได้นาทีอยู่แล้ว โอ้ย easy เอาล่ะวิธีหลบของหุ่นตัวนี้ก็คือ ได้ยินเสียงเท้าเมื่อไหร่ก็แค่หลบซ่อน เดินไปนู่นแล้ว ผมว่าคีย์การ์ดมันต้องอยู่ใน ด้านในลึกตรงนั้นน่ะ ซึ่งมันอยู่ อืม ไปไปไป เจ้า แมวน้อย มันใช่แมวหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ เอาละ เสียงไกลเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ โอคีย์การ์ดอยู่นี่
Looks like it is the key card for some door.
อ่า ให้ตายเหอะ มีคนทักแชทมาตลอดเลย ผมยัง ไม่ค่อยรู้วิธีตัดต่อนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขออภัยด้วยถ้ามันมีแชทเด้งขึ้นมา อ๋อ หุ่นยนต์พวกนี้โจมตีตัวเอง แล้วก็มีคนส่งแชทมาอยู่แล้ว เอาล่ะ มันอยู่แถวนี้หรือเปล่า เราต้องดู เดี๋ยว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  มันอยู่แถวนี้ เอาล่ะ มันอยู่แถวนี้ หวังว่ามันคงจะไม่เปิดประตูมาแล้วสะดุ้งแห่นะ อ๋อใช่ เรามีหมายเหตุอยู่ ตรงนู้นมีโน้ตด้วย ผมขอไปเก็บโน้ตก่อนแล้วกัน อ่า โอเค อย่าผู้เคราะห์ร้าย ดีเจสกอตรู้สึกตัวหลังจากที่นอนแน่นิ่ง อยู่ในอาการโคม่าถึง สองเดือน สองเดือน มันมีเสียงหุ่นยนต์อยู่ด้านข้าง ซึ่งผมไม่รู้ว่า มันจะเปิดมาหรือเปล่า ตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับท่านผู้ชม เอาล่ะ ดูกันหน่อย อยู่ห้องไหน แถวนี้ไม่มีนะ อ่ะ เปิด แล้วก็ปิด โอ้ มันมาแถวนี้ โอเค มันอยู่ไหน โอเค มันอยู่ที่นู่น เอ้า ไฟฉายกดเปิดไม่ติด ไอ้บ้า ไฟฉายเปิดไม่ติด อยู่ไหนล่ะเนี่ย นี่เหมือนมันมาเลย มันหายไปไหนแล้วอ่ะ อ่า ไฟฉายเปิดติดแล้ว แล้วก็ โน้ต อีกแล้ว เดี๋ยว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  มันจะเดินมานี่อีกเหรอ เดินมาบ่อยไปนะเราอ่ะ มาบ่อยไปจริงๆ นั่น นั่น ตรงนั้น ไปไกลๆหน่อย เฮ้ย ไม่ต้องเดินกลับมา ไม่ต้องเดิน ว่าเหมือนมันจะเข้าห้อง แถวไหนอ่ะ No signal แต่ว่า แต่ว่า
Well, now it seems the whole building is lit. The tablet battery is empty. I remember there was a charger in Ben's room.
ฮึดแอบ ไม่รู้ว่า ไอ้บนช่องแอร์อะ คือ ต้องทำยังไงกับช่องแอร์ ผมต้องไปห้องที่มันเปิด ละออกมา ตรงนี้มีโน้ตด้วย เฉยมันอยู่แถวนี้ ผมวิ่งเข้าไปแอบเนี่ย มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงไกลขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เหมือนมีหุ่นยนต์ทั้งหมดสองตัวนะ สองตัวเลยนะ ผมออกไปข้างนอกไม่ได้อะ มัน มันเหมือนว่ามันเฝ้าอยู่แถวๆตรงเนี้ย ไปที่ห้องตรงนี้กันเถอะ อ้า ไม่ อย่ายุ่ง ได้โปรด อีไอ้เจ้าแมวบ้า โอ้โฆษณาอีก
Call out my name,
อ่า
Adeptus Xiao. I will be here when you call.
ตัดต่อ ก็เป็น ก็น่าสนใจ เอาภาพ โอเค เฮ้ยให้ตายเหอะ อุตส่าห์ไปถึงห้องนั้นได้แล้วอ่ะ โอ้ แย่
The tablet battery is empty. I remember there was a charger in Ben's room.
แย่แย่แย่ต้องไปห้อง บี สองอ่ะ